สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ชีวิตหลังเลิกงานนางกับพามาเลาะ เลาะเล่นรอบบ้านนะคะ เจอผักยังก็เก็บผักนั่นค่ะทุกคน ไปจ้าออกไปหาเลาะเก็บผักป่ากันนะคะ เห็นอะไรก็เก็บค่ะทุกคน ผักสะเดาฝรั่งจ้ะ ยอดสวยๆเลย งามๆเลยค่ะทุกคน เอาฝั่งนี้ด้วย เบิ่งนี่จ้ะ สวยงาม ดูค่ะทุกคน ผักตำลึง ตำลึงฝรั่งค่ะ ผู้ใดกินตรงนี้แน่นะจ๊ะ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน ใครกินมั่ง อืม ส่วนตัวนางยังไม่ได้เคยกินเนาะค่ะ ดูค่ะทุกคน อ่อนๆเลย เพิ่นพาเอิ่นตำลึงฝรั่งว่าซั่นนะคะ นางยังบ่ได้กล้ากินจ้ะทุกคน มันบ่มีในหนังสือที่นางซื้อมาเนาะจ้ะ แล้วนางต้องไปเบิ่งดีๆก่อนว่ามีพิษหยังบ่เนาะจ้ะนี่ โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน เยอะมากเลยขึ้นตามไอ้นี่นะ เป็น เป็นเครือเลยจ้ะ เป็นเครือเลย เยอะมาก จังซี่แหม เป็นตะลวกจิ้มน้ำพริกแซ่บเนาะ แต่นางยังบ่ได้กล้ากินจ้ะทุกคน เป็นดอกบานหมดแล้วจ้ะ แก่แล้วพร้อมเนาะจ้ะ อืม แก่ไปแล้วค่ะทุกคน ดอกลาบ โอ้ เอาแต่ยอดมันจ้ะ น้อยๆก็เอา มีอยู่ต้นเดียวลงมาค่ะทุกคน นางจะมาเก็บเอาดอกอันนี้จ้ะ เขายังไม่ได้เป็นลายเนาะจ้ะนี่ ดอกผักกาดป่าจ้ะ แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่นะจ๊ะ อืม อันนี้ยังบ่นั่นอยู่จ้ะนี่ ตรงนี้บ่งามปานใดจ้ะ ตรงงามๆเขาบ่ทันได้เกิดมาค่ะทุกคน ก็จะเก็บเอา สักเล็กสักน้อยนะ อืม ตรงนี้บ่งามจ้ะ ตรงนี้บ่งาม มันบ่มีหม่องให้เก็บแม่ค่ะทุกคน หม่องที่นางเก็บซุปีน่ะมันได้เกิด มื้อนี้นางมาเลาะเบิ่งดูจ้ะ เอา บ่เห็นยอดนี่จ้ะ ยอดนี้ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน เก็บเอาแหนงมันพร้อมกิ่ง ยอดนี่ไหมค่ะ เอาก้อนนี่น้ำจ้าเนี่ย อืม งานนี้เขาหัก ดูค่ะทุกคน อวบๆเลย โอ้ย งามงามเก็บจ้ะ อ่อนมาก โอ้ย อ่อนๆเลยจ้ะ ต้นน้อยๆน่ะน้องบ่หมุนเข้าไปเอาได้จ้ะนั่น สวยมาก งามมากค่ะทุกคน ดงนี่นะ นี่จ้ะ อยู่ข้างทางป่ายางเนาะจ้ะเนาะ น้องพาไปเอายอดหนึ่ง ป่าข้างทางค่ะทุกคน ป่าเก่าเคยเก็บ เอาจ้ะ เขาเจ้าก็ที่ว่า เอายอดหญ้าสำเนียนพายไปซ้ายเนาะ <laughs> เขาเจ้าผู้ใดย่างไก่ โอ้ย มันอยู่ข้างทางเหมือนจ้ะทุกคน เอ้ย งามมาก งามอลังวังเวอร์ ยอดอวบๆเลย เอ้ย นะคะ ลำอวบๆ โอ้ย พอแล้วค่ะทุกคน อุ้ยฟิน ฟินเร่นะจ๊ะ มื้อนี้พาเก็บผักกาดป่าจ้ะทุกคนจ้ะ ไปเลาะป่าที่นางไปเก็บประจำมันบ่ มันได้เกิดนะจ๊ะ ตำนี้กับพ่อเราจ้ะ โอ้ ได้ ได้เยอะมากเลย เยอะมาก กระต่ายป่า มีอยู่สามตัวค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วเขาจะเยอะมากเลยเนาะ เขาจะอาศัยอยู่ใน พุ่มไม้ตรงนู้นนะคะ ผักอีกหนึ่งชนิดที่กินได้นะคะ โซเรลค่ะ มันก็จะเกิดตามนี้เนาะ นี่นะคะ ใบมันก็จะลื่นๆนะ ไปแกงส้มจ้ะทุกคน เก็บวันนี้ได้ผักสามชนิดเลย สามหรือสี่ชนิดแล้ว นี่นะ เดี๋ยวหนูจะเก็บไปเรื่อยๆค่ะ เขาเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน กำลังงามจ้า ตรงนี้กำลังงาม <laughs> นางลืมว่าตรงนี้ก็มีผักกาดป่าแม่จ้า นางบ่ได้มาโดนเนาะจ้า ปีที่แล้วนางบ่ได้มาตรงนี้ อืม เยอะๆเลยค่ะ อ่อนๆ เด็ดเอาค่ะทุกคน แหนงเขาขึ้นมาหลายหลายจ้ะ แหนงน้อยๆนี่ขึ้นเต็มเลย เก็บเอาตรงนี้อีกจ้ะ มันอยู่ข้างทางเลยจ้ะตรงนี้ มันเก็บเนี่ย มันอยู่เทิงเนินเนาะจ้ะ เทิงเนิน อยู่ข้างถนนก็จริงแต่ว่าอยู่บนเนิน โอ้ย เก็บเอาข้างนี้น้ำจ้ะ นั่นป่าเป็น ตรงนั้นเป็นป่า เอ่อ อิหยังฮะ สติงเนโต เอ่อ ตำแยค่ะทุกคน ตำแยฝรั่ง ขึ้นเต็มเลย เก็บเอาอันนี้น้ำจ้า เก็บ เอายอดอ่อนๆหน่อยๆ เอาตรงนี้จักหน่อย เดี๋ยวมาแล้วเนาะจ้าเนาะ มันบ่หลายจ้าปีนี้ เพราะว่าซัมเมอร์ปีนี้รู้สึกว่ามันหลงฤดูเนาะจ้า มันหลงฤดูแล้วมันก็เลยขึ้นมาตอนช่วงเดือนใดเนาะ ตรงนี้ก็กำลังงามค่ะทุกคน โอ้ย เทิงๆเลยจ้า เอาบ่ถึงเลยจ้า งานนั้นเอาบ่ถึง <laughs> ต้องหมุนป่าขึ้นไปเนาะจ้า อืม เขาอยาก เอ่อ ที่นางว่ามันอยากจะลงฤดูแม่จ้า ช่วงหนึ่งมันฮ้อนฮ้อนแล้วเขาก็คิดว่าเป็นหน้าซัมเมอร์แล้วจังซี้นะ ต้นน้อยเขาก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ บัดนี้ก็อาจจะแบบว่าเมล็ดที่หลงเหลือเนาะจ้า ที่มันขึ้นมาช่วงตามฤดูกาลเขาเนาะจ้า ก็ยังขึ้นมาให้เห็นได้เก็บหลายอยู่เนาะจ้า ตรงนู้นก็ขึ้นมาแล้วนู่นจ้า เขียวอยู่แต่ว่าทันได้มีดอกจ้าทุกคน โอ้ งามๆเลยจ้ากระถินฝรั่งจ้า ขึ้นแซมกันกับ ผักอันนี้นะจ๊ะ ตีนกับแก่จ้ะทุกคน ตีนตุ๊กแกนะคะ ขึ้นแซมกันเยอะมาก อันนี้กระถินฝรั่งนะคะ กิน นางว่ากลิ่นเดียวกันกับผักเกษตรบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เก็บค่ะทุกคน เก็บ เจอผักยังเก็บผักนั่นนะนะ เก็บทุกอย่างเลยจ้ะ อย่างละเล็กละน้อยค่ะทุกคน นี่คือกระถินฝรั่งนะคะ สวยงามค่ะ อืม งามๆเลยจ้ะ สวยงามมาก ไปจ้ะ พอแล้ว เก็บอย่างเล็กน้อยๆนะจ๊ะเนาะ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันค่ะ กินกับ อันนี้กินสดได้นะจ๊ะนี่ ตำป่น จิ้มน้ำพริกกะปินะคะทุกคน แซ่บๆจ้ะ คลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้ได้ผักหลายชนิดเลยค่ะทุกคน ดูน้องวัวค่ะ น้องวัวยืนมอง สวยงามมาก ดูขนเขา สวยจังเลยน่ะ Hello Smile <laughs> สวยงาม ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะทุกคน ลายสวยจัง อืม หญ้าข้างในเยอะแยะแต่ไม่ยอมกินนะ ชอบเอา ออกมากินข้างนอก อืมค่ะทุกคน ฟาร์มวัวค่ะ นี่ดอกบัตเตอร์คัพค่ะทุกคน สวยงามมากเลย น่ารักมาก สีเหลืองๆนะคะ เขาก็จะเริ่ม หุบตัวลงนะคะ เพราะว่า ใกล้จะหมดแสงแดดแล้วเนาะ สวยงาม